ฮะ มาแล้วครับ ปลาหมานตัวแรกยังไม่ได้ ทำอะไรเลย กราบสวัสดีคุณพี่ๆนานาครับที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ผมก็พาคุณพี่ๆนานามาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ก็มากับน้าออฟสองคุณนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ๆนานานะครับ ที่ ให้การติดตามให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ดีๆที่ที่มีให้ช่องผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปตกปลากันเลยนะครับ เอาเลยเอาเลย มาแล้วครับตัวที่สอง สวย ตัวนี้เอาจริง เนื้อแดง ไม่ นะ ตัวที่สามครับมาแล้ว มาแล้วครับตัวที่สี่ครับมาแล้ว ใสงามๆครับ งามเร็ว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  นวลบ่ หนักเงา อ่า
โอ้ ได้ทับทิม อ๋อทับทิมไซส์สวย
อ่า ทับทิมครับไซส์สวยๆโอ้โห เปิดฉากมาก็เอาเลย ปากขาดหมดเลยครับทีม มันโดนบ่อยมันไม่อยู่ นอน ร้อนก็ต้องทน ร้อนก็ต้องทน อยู่ไหมนี่ โอ้ไม่อยู่ กดสิ อากาศร้อนมากครับตอนนี้โอ้บ่ายสองบ่ายโมงกว่าๆโอ้ บ่ายสองแล้ว ยังไง เป็นยังไง โกหกกันอยู่เนาะ โกหกกันเหลือเกิน อยู่ไหม โอ้ นึกว่าตัวใหญ่ เรียกว่าตัวใหญ่ครับไซส์นี่ รุนแรงมาก <laughs> ดึงเหมือนจะเป็นพระเอกเลย <laughs> เงินสวน จะเอาเลยป่ะ ลงแล้วก็เล่นเหยื่อทันที นี่ สวยงามเหลือเกิน ปากขาดหมดแล้ว สวยงามๆครับ หลังไม่ก็จะกินใหญ่ๆ มาอีกตัวครับ อืม ไม่ถือมาเลย ว่าพรุ่งนี้เขาแล้วนี้นะ ไปถึงไหนต่อไหน นี่มาอีกแล้ว สวยๆ นะ โกหกกันอีกแล้ว มาอีกตัวนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไม่มา อยู่ไหม อยู่ไหม
แล้วตามสภาพ
อยู่ไหม โดนปลาหรือโดนเหยื่อเนี่ย เออ นึกว่าโดนนะ แล้วก็ มีแต่เหยื่อมา อยู่ ไม่อยู่ <laughs> เสียดายจัง อยู่ไหมนะครับ ยังไงดูไซส์สิ เออ ไซส์ใหญ่ในเหยื่อใหญ่ <laughs> ไปไหน เอามาขายป่ะ ขายแล้ว สั่งโล
ก่อนว่าขึ้นเลย
โอ้ยสั่งโลขายไม่โล ก็ตอนนี้ก็ เก็บของกลับบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยู่ เป็นยังไง ปากขาดหมด อ่าอีกตัวครับผมกลับบ้าน ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบลาพี่ๆนะนะไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ